สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Em Sutipond นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นจังหวัดสกลนครนะครับเขาบอกว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คของการออกกำลังกายของคนสกลนครและผู้ที่สนใจในเรื่องของการออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน เดินจ็อกกิ้ง หรือแม้กระทั่งคลาน <laughs> ก็มาลองดูนะครับ ระยะทางเนี่ยเท่าที่ผมสอบถาม มาครั้งก่อนๆ ไม่ได้วิ่งนะครับมาดูบรรยากาศชมพระอาทิตย์ตกดินบรรยากาศสวยๆนะครับผู้คนออกกำลังกายปั่นจักรยานวิ่งจ็อกกิ้งอะไรยังไงก็แล้วแต่เยอะมากนะครับตอนนี้ นะครับถือว่ามาเยอะจริงๆนะครับแล้ววันนี้จะมาลองดูนะครับว่าเจ็ดกิโลนิดๆหรือว่าเจ็ดกิโลครึ่งเนี่ยนะครับเอ็มจะทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสถานที่ location จะสวยงามขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยครับผม ไปยัง
เที่ยว
บายบา
ยิ้มหวานด้วยค่ะ
ย เอ๊ะ bye bye see you again และแล้วก็ หนึ่งรอบครับเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าจะมีรอบสองก็คงจะเป็นตอนหลังแล้วกัน วันนี้ลมแรงฝนตกด้วยนะครับโอ้ย ก็ ถือว่าจะ เจ็ดกิโล นิดๆหรือว่า จี พี เอส เพี้ยนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่า คะแนนเกี่ยวกับสนามนี้นะครับเรื่องของการวิ่งบรรยากาศเหมาะมากครับเพราะว่าบรรยากาศข้างทางมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วิ่งสวนกับพระอาทิตย์ตกถ้าเป็นตอนเช้าก็จะวิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ บรรยากาศ อ่ะโอเค บรรลุเป้าหมายเกือบตายนะครับ โอ้ย รอบนะครับ หนึ่งรอบอ่างเก็บน้ำห้วยทราย วันนี้ฝนตกด้วยนะครับด้วยจะว่าอินเสิร์ตวิวให้ดูข้างนอกไม่ได้ดูเลยนะครับวิ่งไม่กล้าถือกล้องไปครับเดี๋ยวเป็นลมนะครับ ก็ถ้า จี พี เอส ไม่หลอกเนี่ยนะครับก็ เจ็ดแปด นิดๆนะครับ ในส่วนของปริมาณ จำนวนรอบนะครับ เอาเป็นว่า กลับไปพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปีนเขากันต่อ นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ